ครับมาติดตั้ง P-SAVE นะครับ อันนี้ลูกค้าเก่านะครับ อันนี้มาติดตั้ง TOYOTA CAMRY เครื่องสองเครื่องอะไรพี่
สองสองพันสี่
เครื่อง สองจุดสี่ นะครับ วี วี ที ไอ อันนี้ติดแก๊สด้วยนะฮะ ก็มันก็มีหม้อยางเนี่ยนะฮะ จากหม้อกรองนะฮะถ้าเปิดเอฝาครอบ ครอบวาล์วนะ จะได้ใส่ง่ายขึ้นนะแล้วมันก็จะมีท่อยาง นะฮะไม่ต้องไปถอดตัวไหนนะ ก็เอา เอาเบอร์สิบไขตัวนี้อย่างเดียวนะเข็มขัดรัด นะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปหนึ่งตัว อันนี้รหัส J เจ แซด นะฮะ อันนี้มันเป็นตัวปี ศูนย์สองศูนย์สาม นะครับ ตัวโฉมตาเหี่ยว ไอคอนนี้มันจะเล็กนิดนึง นะครับใส่แค่ เจ แซด พอ แต่ถ้าเป็นโฉมใหม่อันนี้มันจะจะใหญ่กว่านี้ จะใส่รหัส W นะครับ อันนี้ใส่แค่แค่รหัส เจ แซด เสียบเข้าไปมันมีเบ้ามีขอบรับอยู่ นะฮะ แล้วก็สุดทางเนี้ย มันจะมีไอตัวเข็มขัดรัดรัดอยู่ นะครับ ใช้มือซ้ายบีบได้เลยนะฮะ ใส่ถุงมือแล้วก็เอามือบีบ นะครับพอบีบเคลื่อนออกมาก็จะเจอลิ้นปีกผีเสื้อนะครับปากไอดีตอนนี้ นะครับ ตอนแรกมันจะโล่งๆอยู่ อันนี้ใส่ P-SAVE เข้าไปละนะฮะ อันนี้รหัส วี จี โอ นะครับ เอาด้านแหลมเสียบเข้าไปมันจะมีขอบเบ้ารับอยู่แล้วนะ นะไม่มีเคลื่อนมีหลุดไปไหน ตัวนี้มันดักลมอยู่กับที่นะฮะ แล้วก็ประกอบกลับเหมือนเดิม นะครับ เสียบสองตัวแค่นี้เอง ติดตั้งสิบนาทีก็เสร็จนะ นะแคมรี่ชมนี้นะครับ ใครมีใช้อยู่นะครับ ก็สั่งไปติดตั้งเองได้นะสองตัวพันสองนะครับ ตั้งเองได้เลย นะครับ ติดตั้งครั้งเดียวใช้ได้ตลอดนะครับ ไม่มีหมดอายุนะครับ P-SAVE ห้วยขวางนะครับ อยู่ในกรุงเทพก็น่าติดตั้งได้ ศูนย์เก้าหนึ่งเจ็ดห้าแปดหกสี่หกสี่ นะครับ